ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้อยู่กันที่โรงแรมเดอะคาวาริคาซารีสอร์ทนะ วันนี้จะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพ เครือข่ายองค์ความรู้ หรือที่เรียกง่ายๆว่า เค บี โอ ครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่สองนะ จะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาขีดความสามารถในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ งานนี้เขาจัดกันสองวันนะ วันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่โรงแรมเดอะคาวาริคาซารีสอร์ท อยู่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยให้การสนับสนุนโดยพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโครงการนี้สิ่งที่เราจะได้รับรู้ก็คือ มีการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ พัฒนาบรรจุภัณฑ์ พัฒนารูปแบบของบรรจุภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์ พัฒนาลักษณะของผลิตภัณฑ์ พัฒนาด้านภูมิปัญญา หรือการพัฒนาเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จริงๆ ก็คือการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเรานั่นแหละ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ก็ให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเรา การพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของผู้บริโภคหรือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ เช่นการสร้างเรื่องราวของผลิตภัณฑ์เรานั่นเอง การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยนำภูมิปัญญาในท้องถิ่นเนี่ยเอามาผลิต แล้วก็จะมีการพัฒนาลักษณะของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะกลิ่นสีรสชาติเนื้อสัมผัสให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆนะมีเข้ามาให้เลือกคัดสรรก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าผลิตภัณฑ์นั่นแหละ มีการรวบรวมเอามาแล้วก็มาลองดูว่าจะปรับปรุงอะไรกันยังไง ทางพช.จะร่วมสนับสนุนอะไรบ้าง แล้วก็เลือกเอามาหนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อจะนำเข้าไปประกวดระดับเขต แต่ผลิตภัณฑ์ที่นำมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเขากรองมาแล้วเขาคัดมาแล้วจากทุกๆอำเภอนะ ในวันแรกเนี่ยก็จะได้รับรู้เกี่ยวกับมาตรฐานของผลิตภัณฑ์นะ ไม่ว่าจะเป็นอยมผช หรือแม้แต่รูปแบบต่างๆของผลิตภัณฑ์นะนะ ไม่ว่าจะเป็นหีบห่อหรือว่าจะเป็นการแปรรูปในแบบต่างๆ ก็มีอาจารย์เข้ามาให้ความรู้กันมากมาย ก็ได้รับรู้ความเป็นมาเป็นไปของหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ท่านอาจารย์ได้ไปพัฒนามานั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าเป็นความหวังของผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่จะได้ส่งเข้าประกวดนะ มีผลิตภัณฑ์ใดบ้าง ก็ไว้เป็นอนาคตข้างหน้าแล้วกันนะ ก็เรียนรู้กันไปก่อน